ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันคลิปนี้ แอดก็จะพามาหา หลักสิบล่างนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะแอดก็พาไปดู ไปหา เลขเด่นล่างแล้วก็ชนแต้มรวมจับคู่กันเป็นชุดไปกลับไว้หนึ่งชุดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาหาปักหลักเนาะ หาหลักสิบก่อนค่อยหาหลักหน่วยล่างนะครับผม คลิปที่ผ่านมาเนาะเด่นล่างชุดนี้นะครับผม เด่นล่างชนแต้มรวมก็ทำไว้ได้แปดคู่ชุดนะครับสี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สาม เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์นะครับอันนี้เป็นไปกลับเนาะ คลิป ที่งวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะมันก็ ชุดที่แอดเอาไป ชนกันก็จะมี สี่ ห้า สูตรหลักสิบล่างนะครับแล้วก็ ตัวที่เข้าก็มีอยู่ สอง สาม สูตรเนาะ มันก็ เข้าไม่ครบนะครับตัวตัดมันก็เลยพลาดนะครับผม แล้วก็แอดก็จะเอาชุดที่เข้านะมาชนกันในงวดนี้นะครับแล้วก็ จะเอาสูตรอื่นนะครับ ที่ทำไว้มาประกบชนด้วยนะครับผม แอดได้ทำไว้ก็หลายชุดอยู่นะครับเดี๋ยวแอดจะแนะนำชุดนี้ไว้นะครับจะได้จำได้เนาะเผื่อมันเดินต่อ งวดหน้าจะได้เอามีแนวทาง นะครับจะได้เอาไปใช้เป็นแนวทางอีกสักชุดหนึ่งนะครับ แต่แอดก็จะเอาไปชนกันที่ห้าสูตรนั่นแหละนะครับแต่แอดให้ดูชุดนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ในหลายๆงวดนะครับมีสองสูตรนี้ที่เขาเดินแบบยังไม่หลุดนะครับผม เพื่อนเขาหลุดแต่สองสูตรนี้ยังไม่หลุด แล้วก็รวมทั้งงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ลองเอามาจับชนกันดู ผลปรากฏว่าตัวเลขมันก็มีหลายตัวแล้วก็ มีชนตั้งแต่ หกตัวก็มีนะครับแล้วก็ชนสี่ตัวห้าตัวสามตัวก็มีนะครับผมแล้วก็มีตัวมาตัดเนาะ ก็คือชุดแฟตสองนะครับแล้วก็ บี ดับเบิลยู นะครับ บี ดับเบิลยู งวดที่ผ่านมา คงผ่านตากันบ้างนะครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณได้เลขเจ็ดตัวนะครับแล้วก็แฟตสองนี่ก็เจ็ดตัวเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือชุดที่เข้าตลอดนะครับสองอ่าคือสองสูตรนี้จะเดินต่อตลอดเพื่อนเขาหลุดในนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับนานแล้วนะครับ ก็เป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับผม ก็ลองเอามาชนดูนะครับปรากฏว่าเขาชนกันดีนะครับชนแล้วก็ชนแล้วก็มาแต่บางงวดชนเยอะนะบางงวดก็ชนน้อยนะครับนี่ก็ยังเดินต่อแล้วก็ เลยลองทำไว้นะครับแล้วเดินจริงแล้วนะครับเดินจริงแล้วแต่ยังไม่เคย <coughs> เอามาเป็นคู่แบบนี้นะครับมีแต่เอาไปชนกับเพื่อนคือลองทำไว้หลายๆสูตรนั่นแหละนะครับว่าอันไหนจะเดินต่อไม่เดินต่อเนาะถ้ามันเดินนิ่งแล้วค่อยเอามานำเสนอนะครับก็เดินต่ออยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดนะครับหกงวดงวดที่ผ่านมาชนกันที่ห้า หก ศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่าสิบล่างก็เป็นหกเนาะที่ทำมีหกนะครับเข้านะครับผมในงวดนี้แอดลองทำไว้นะครับ อันนี้ เพิ่งเอามานำเสนอเป็นงวดแรกนะแต่ว่าที่ทำไว้นะก็หกงวดแล้วนะครับผม งวดนี้ชนกันนะครับงวดที่ถึงนี้สองสูตรนี้นะครับสูตรแรก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หก อ่า สองสูตรนี้ชนกันที่ เก้า สาม สี่ ห้า นะครับ เก้า สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับเป็นหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง ได้อยู่ที่ เก้า สาม สี่ ห้า นะชุดนี้เนาะ ชุดนี้อ่าเผื่อเวลา เวลาหวยออกแล้วนะครับจะได้ดูผ่านตานะครับจะได้ผ่านตาว่าชุดนี้ได้เอามาให้ดูเนาะ ว่าชนไว้แบบนี้ อ่าแล้วทีนี้แอดก็จะเอามาชนที่ห้าสูตรดูรวมทั้งสองสูตรนี้ด้วยนะครับรวมทั้งสองสูตรนี้ด้วยจะได้ที่ตัวไหนนะครับถ้ามันได้เยอะเราก็ใช้สูตรนี้ถ้ามันได้น้อยเราก็เอามาเปรียบเทียบชนกันว่ามีในนี้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มต้นนะครับสิบล่างนะครับสูตรแรกเนาะสูตรแรกอยู่ที่ นี่นะครับเป็นสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่ได้เอาไปชนกับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือสองสูตรนั้นเขาเดินยาวกว่านะแอดก็เลยจับคู่กันนะครับแต่สูตรนี้นี่นะครับเก้าทับหนึ่งนี้นะครับก็คงผ่านตากันอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็เดินนะครับผม ผลลัพธ์จากการคำนวณได้เลขหกตัว อ่านี่นะครับยังไม่ได้ไฮไลท์นะครับ อันนี้เดินจริงนะอ่าหกตัว อ่าที่ทำมีห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับเข้าที่หกหลักสิบนะครับผมสูตรที่หนึ่งเนาะ ในงวดนี้นะครับคำนวณไว้แล้วได้อยู่ที่ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หกนะครับ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก แล้วสูตรที่สองนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นสูตร ที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับแต่อันนี้ไม่ได้ไปชนนะอันนี้ทำไว้ต่างหากนะครับผม ก็เดินดีนะผลลัพธ์จากการคำนวณเลข เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว เดินแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดนะครับที่เดินจริงเนาะงวดที่ผ่านมาอ่าออกหก สามนะครับหลักสิบคือหกมีนะครับนี่เข้านะ แล้วสูตรที่สามนะครับ คือสูตรนี้นะครับ นี่ สอง บี นะครับอันนี้ผลลัพธ์จากการคำนวณก็ได้เลขเจ็ดตัวเหมือนกันนะครับอันนี้เข้ายาวนะครับอันนี้เข้ายาว อ่าแต่สองสูตรก่อนหน้าเข้ายาวกว่านะ เนี่ยนี่งวดที่ผ่านมามายังไม่ได้ไฮไลท์นะครับเข้าจริงนี่ นะครับจะเอาไปชนกันห้าสูตรดูจะเป็นยังไงนะครับ อ่า สูตรนี้นะครับได้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด อ่า อันนี้ดูหรือยังเนาะ อ่า หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์เนาะลืมไป หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับสูตรที่สองเนาะสูตรที่สองนี่ สาม เอ็ม สาม เอ็ม อ่า หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ อ่าอันนี้ก็ ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็สูตรที่สี่สูตรที่สี่ ที่สี่คือสูตรนี้นะครับ อ่าสิบล่างแฟดสองนี้นะครับคือคือสูตรนี้แหละนะครับ อ่าแฟดสองก็คือสูตรนี้สูตรนี้นะครับเข้ายาว นี่นะครับก็คือสูตรนี้ นี่ แฟดสองนี่ครับนี่คือสูตรนี้นะครับเดินดีเดินยาวนะครับ ก็เลยเอามาชนกัน ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ายาวมาแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนี่แหละนะครับ อ่า หกเข้าที่หลักสิบนะงวดนี้นะครับผมได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ อ่า สูตร บี ดับเบิลยู นะครับนะงวดก่อนก็ได้นำเสนอเนาะอ่าที่แอดเอามาลงแล้วทีนี้ลืมเอามานั่นแหละแล้วมาดูให้ดูทีหลังก็คือตัวนี้นะครับ บี ดับเบิลยู เข้ายาวนะ ผลลัพธ์จากการคำนวณก็ได้เลขเจ็ดตัวเหมือนกันนี่เข้าต่อ เดินต่อเดินมาแล้วก็ที่เข้าจริงนะอันนี้กระดาษแผ่นเดิมเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่แปดที่เดินนะ ที่เดินจริงนะ งวดที่ผ่านมาได้สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ออกหก สามคือหลักสิบ หกนะครับหกหลักสิบนี่นะครับ เข้าไปนะครับผมงวดนี้นะครับได้เจ็ด แปด เก้า อ่าเจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หกนั่นแหละก็คือสองสูตรเมื่อกี้นี้นะครับ แฟดสองนะครับนี่แฟดสองกับ บี ดับเบิลยู นะครับ ก็คือชุดนี้นะที่ชนกันแล้วได้เก้า สาม สี่ ห้า แล้วทีนี้ลองเอามาชนกันหมดดูซิ นี่นะครับ ลองมาชนกันทั้งหมด ห้าสูตรนะ นี่นะครับผม สิบล่างชนห้าสูตรนะครับอ่า งวดประจำวันที่สิบหก งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเนาะ อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วก็พศหกหกอ่าสูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้าสูตรที่สอง หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์สูตรที่สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และสูตรที่ห้านะครับเจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หก สูตรที่ชนกันก็คือสองสูตรนี้ ชนกันก่อนหน้านะครับผม ถ้ามันเดินต่อก็จะเอาต่อนะครับ ห้าสูตรนี้นะครับแอดได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับผมปากกาสีแดงข้างบนศูนย์ถึงเก้านี้แทนค่าหลักสิบล่างนะครับจากศูนย์ถึงเก้าปากกาน้ำเงินสีข้างล่างเนี่ยข้างล่างนี้นะครับจากศูนย์ถึงเก้านี้นะครับจากห้าสูตรชนที่กี่สูตรก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับผม ที่แอดได้ทำไว้แล้วนะครับจากห้าสูตรนี้ศูนย์ชนกันที่สามสูตรหนึ่ง สามสูตรสอง สามสูตรสาม ห้าสูตรสี่ สามสูตร ห้า ห้าสูตรหก สามสูตรเจ็ด สองสูตรแปด สามสูตรและเก้า สี่สูตรนะครับผม เก้า สี่สูตร แล้วทีนี้ที่ชนเยอะนะครับผมที่ชนเยอะที่สุด ชนครบห้าสูตรเนาะก็จะมีสามนะครับ มีสาม แล้วก็ห้านะครับ สามแล้วก็ห้า ชนครบห้าสูตรเนาะ แล้วก็เก้าอันนี้จะเป็นสี่สูตร เป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับส่วน สองสูตรนี้ชนกันมันมีสี่ด้วยเนาะ แต่อันนี้จะจะได้อยู่ที่สาม ห้า เก้า สี่ตัวนี้ พอชนกันห้าสูตรแล้ว จากห้าสูตรสี่นี้ชนแค่สามนะครับผม ถ้าจะเอาใครชอบนะครับสี่เป็นหลักสิบก็สามารถนำไปเล่นได้เนาะก็จะให้เป็นตัวรอง เจ็ดนี้สองสูตรไม่ไม่ไม่ติดดับแต่ชนกันที่สองสูตรเราไม่เอานะครับผม ก็จะให้เด่นนะครับเด่นหลักสิบล่างงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบเอ็ด ก็ให้เด่นไปที่สามเนาะ นี่ แล้วก็ ห้านะครับ รองก็คือเก้านะครับ ส่วนสี่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากนำไปใช้ก็ ลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ ชุดแรกที่ชนกัน สองสูตรนะ สิบล่างชนสองสูตร ได้อยู่ที่เก้า เก้า สาม สี่ ห้าพอชนห้าสูตร ได้อยู่ที่ สาม ห้า เก้านะตัวรอง สี่นี้ คาดว่าคงไม่เอาเนาะ ถ้ามันมาก็ ยังไงล่ะมันถ้าจะเอาอย่างนี้สาม ศูนย์นี่ก็ชนสามสูตรหนึ่งก็ชนสามสูตรสองก็สามสูตรหกก็สามสูตรแปดก็สามสูตรนะ แต่บังเอิญว่าแปดติดดับสองสูตร อ่าศูนย์ติดดับสี่สูตร หนึ่งติดดับสองสูตรสองติดดับสี่สูตร อันนี้ติดดับสูตรหนึ่ง ถ้าใครชอบก็เอาไว้ก็ได้กันเนาะเป็นสี่นะ แต่แอดไม่ได้จับคู่ไว้เนาะ อ่า อ่า ก็จะได้เด่นหลักสิบล่างนะครับผม งวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับ อยู่ที่สาม แล้วก็ห้า รองเก้านะครับให้ไว้ที่สามตัวก็แล้วกัน สี่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะ แต่แอดเอาที่มันก็อย่างว่าแหละมันก็จำใจต้องตัดเนาะมันหลายตัว นะแล้วก็รักพี่เสียดายน้องก็อย่างว่าแหละแต่ถ้าเราทำตามสูตรแล้ว ถ้าเราได้ชนแล้วคำว่าชนกันเราก็ต้องหาตัวที่มันชนเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็ รองลงมานะครับ ให้เป็นตัวรองก็คืออันไหนที่รองจากตัวเยอะๆเนาะ ห้าสูตรอย่างนี้ครบห้าสูตรก็ให้เป็นตัวเด่นไป อ่าอันนี้เก้าชนสี่สูตรใกล้เคียงนะกับห้าก็ให้เป็นตัวรองนะครับผมแต่จริงๆแล้วนี้นะครับ แอดไม่ได้จุด mark ไว้ตรงนี้ อ่า คือที่แอดทำไว้อีกสูตรหนึ่งนะ เก้าเนี่ยมันจะ เก้านี้มันจะ ติดดับนะครับติดดับมา ดับล่างดับสิบหน่วยล่างเลยนะครับนี่ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมเราก็เพื่อความไม่ประมาทเราก็เอาไว้ก่อนเนาะดับชนเด่นเด่นชนดับเอา เอาเด่นไว้ก่อนนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับผม งวดหน้าเขาจะเดินต่อหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเดินต่อเราก็อาจจะมีสูตรดีๆไว้เอาไปใช้ต่อนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม สามห้าเก้านะครับหลักสิบล่างงวดที่จะถึงนี้นะครับฝากไว้พิจารณานะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมขอบคุณทุกๆไลค์นะครับผม ก็ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับผมฝากไว้พิจารณาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ